คือว่าเอเฮาบ่ต้องเบิ่ง
สวัสดีจ้า สาวซิ้มกินแซ่บมาแล้วจ้ามื้อนี้สิพามากินยำบักม่วงพี่น้อง
เบิ่งตัวนี้ดีกว่า
ยำมะม่วง
โอ้แบบนี้จะได้ติดก่อน
ยำมะม่วงแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรยพริก พริกเกลือผงชูรส น้ำตาล
นี่มีเท่าพ่อเบิ่ง
แซ่บๆจ้าพี่น้อง
การวิธีเสียบนี่มันต้องมันต้องเสียบไว้บนนี้เสียบอยู่บนนี้มันต้องนี่แล้วมันก็เสียบมาใส่บนจังซี่จังซี่
เบิ่งถ้วยบักใหญ่ เปรี้ยวปากจ้านปาก เอ้ย
นี่บ่ต้องมานอน
นี่บักม่วง
ตัวใดนี่มันสายใดนี่
อันอันนี้ซ้ายของอีตัวนี้
แม่นบ่แม่นเด้อนี่
อืม
สายตัวนี้มันกินบ่
น้ำลายแตก
บ่มันก็ละสายแล้ววะนี่
น้ำลายไหลพี่น้อง
นี่อันนี้มันยังไม่ทันเสียบขาด
นี่
อืมเสียบไปเบิ่ง
นี่
ขูดเอา ตอนน้อยๆ
มันก็
นี่จ้า
ถอดออกกับเขาคือเก่าแหละ
น้ำลายไหล อืม
แต่เพิ่งไปเติมแก๊สนะ
เฮ้ยเผ็ด ใส่บักพริกหลาย
โอ้ อะไรเยอะตอนนั้นกินหมด
หน่วยเดียวหนึ่งได้นี่หักขูดได้บักอย่างหลาย พี่กล้วยเอาเสียงหนูของหนูลงอีกแน่พี่กล้วย
เอาสายไฟเติม
ฮะ
เอาเสียงโทรศัพท์หนูลงอีกแน่พี่น้องถ้วยบักใหญ่หน่วยเดียวหนึ่งได้นี่หักขูดได้บักอย่างหลาย
อ่าได้แล้วอืมแม่อืม
อืม
เยี่ยมแล้ว
อืมครับโอ้เผ็ด อืม
ก็ไฟตรงนี้มันสว่างอยู่ตรง
อืม
ตรงนี้เปิด
อืม ยำมะม่วงแซ่บพี่น้อง
สายมันติดปากได้ห้า
ผมว่า
ผู้ป่วยก็เราเป็นคนเดือดของเรา
อืม
ติดปากเนี่ยติดป่วยเรา
แต่แนวดึงออกดึงเข้าเลย
อืม
เมื่อใส่คู่กันเขาใส่แต่เขาใส่รีโมทของเราต้นตาลห้ามอะไรบ่มันมีสองหู
โอ้โห
มันมีสองหูอยู่หั่น
อืมเจ็บแบบไง
โอ้เฒ่าแก่กินกับปุ่นแม่ใส่ผักมะเขืออย่างดีเลย
กินผักอีกได้เพิ่น
นี่กิน นี่บ่มีไผสิมี
อืมขูดตอนหน่อยๆฝอยๆอืม แซ่บ
ชาวบ้านบางส่วนก็ยังกล่าวหาว่าแกเป็นปอบอยู่
ยำบักม่วง
จะพอเมื่อจะไอ้บ่ล่ะพี่
ยำแบบบ้านๆจ้ะ
ไม่รู้กันครับ
อืม
เชื่ออย่างสนิท
บ่ได้หาไอ้บ่เป็น
ว่าตาหอมเป็นคนดี
แจ้งแต่นอนในคนนี้
เพราะตลอดเวลา
อืม
กล่าวหาว่าแกเป็นปอบแกก็ไม่เคยทำร้ายใคร และไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แม้แต่ในวันที่
อืม
อืม
แกตายไปแล้วก็ยังถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นปอบโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ปอบตาหอมคืนถูกไฟ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำ
แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง เผ็ดได้เป็น
หาเกิดแต่หอยนั่นนั่นนั่น
<coughs> อืม
โจ วัยรุ่น อาศัยอยู่บ้านกับแม่ของเขาในบ้านหลังเล็กๆเพียงสองคน
อืม ว่าเป็นไง
โจเป็นคนที่นิสัยใจร้อน ชอบกินเหล้าเมายา
แสดงว่ามื้อนี้จ้างปากคัก
ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนั้น
ผมกินได้ผมก็ต้องจางปาก
ทำให้เขาถูกเขาออกเรือนจำอยู่เป็นว่าเล่น
<laughs>
และรอบนี้ เขาก็เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวออกมา
จอยบางไงกินหมดเสยแหม
พอได้รับอิสรภาพ
ขูดตอนน้อยนำเนี่ย
ก็ไม่คิดจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเลย
บ่อัดดัง
วันๆก็เอาแต่กินเหล้าเมายาเหมือนอย่างเคย
บ่กล้ายำแรง
ขโมยที่ไหนก็บอกว่าผมไม่ได้เอาไปไงเล่า เอ็งไม่ต้องมาปฏิเสธเลยนะ ก็บ้านเรามีกันอยู่สองคน ถ้าไม่ใช่เอ็ง
อืม
แล้วใครมันจะเอาไปล่ะ โจ ทะเลาะกับแม่ของเขาอยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่โจเมากลับมาบ้าน ก็มักจะมีปากเสียงรุนแรง บางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับแม่ จนชาวบ้านพากันเอือมระอา ต่างพากันสาปแช่งให้ตายดี ขนาดแม่ของตัวเองแท้ๆยังกล้าทำได้ถึงขนาดนี้ เพื่อนบ้านจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปห้าม ตกดึกของวันหนึ่ง หลังจากที่แม่หลับแล้ว
อืม
โจ ก็ได้แอบเข้าไปค้นข้าวของในบ้าน
บักพริกนี่เผ็ด
เขาได้ขโมยสร้อยทองคำของแม่และเงินอีกจำนวนหนึ่ง
เผ็ดแรง มื้อนี้สาวซิ้มไปถอน ฟันมา
เขาคิดจะหนีไปอยู่ในกรุงเทพ
หอมไปรัฐบาล
เพราะอยู่ที่นี่
กินหยังก็ยากเนาะ
ชาวบ้านก็ต่างพากันนินทา แม้แต่เพื่อนที่เขากินเหล้าด้วยกัน ก็ยังเลิกคบกับเขา
บ่กล้ากินคำใหญ่
จนเขาไม่กล้าสู้หน้าใครอีกแล้ว ไม่รู้จะคุยอะไรกันถ้าเกิดเขามีเก้าอี้รัฐมนตรีมาให้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนหรือยังหรือเปล่า
โจตัดสินใจไปที่บขส
ให้จ้างปากอยากกินส้ม
และซื้อตั๋วรถของบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง เพื่อเดินทางไป
อืม
ไม่มี
กรุงเทพในคืน
เผ็ด
เพราะว่ายังบ่เข้าเถียงจักเทื่อ
วันนั้น แต่ด้วยความที่เขาไปซื้อตั๋วช้า เขาจึงได้คิวรถในรอบที่ดึกที่สุด
ผมก็แอบไปถามคุณไผ่ลิกว่าแม่โดนไปใช่หรือเปล่า
ในระหว่างที่โจกำลังนั่งรอรถ
เผ็ดฮะ พอแล้วจ้ะ
ฝ่ายไหน
เขาก็สังเกตเห็นว่าผู้คนที่รอรถในบขสนั้น
ชัดเจนนะครับ ไม่ได้เช่นเดียวกัน
เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาเกือบสี่ทุ่ม รถที่เขาได้จองตั๋วไว้ก็ได้วิ่งเข้ามาจอดที่หน้าคิวรถ
อืม เผ็ดพี่น้อง
ไอ้สามแกนทำ
เมื่อโจเดินขึ้นไปบนรถ
ประยุทธ์นะจะไปหนึ่งรอบนะครับว่าพลเอกประยุทธ์พยายามจะปรับ character ของตัวเองนะด้วยเหมือนกับโทนี่ด้วยเหมือนกับพิธาด้วยการนั่งนิ่งๆแต่พูดช้าๆแต่
ก็ปรากฏว่า บนรถนั้น ไม่มีผู้โดยสารเลยสักคน โจคิดว่าอีกสักพักก็คงมีคนขึ้นมาเพิ่ม
ขายนะครับ
อืม
ทั้งที่
มาพี่น้อง
ยอมรับว่าตัวเอง
เขานั่งรอจนถึงเวลารถจะออกแล้ว
พูดอะไร
อย่าลืม
ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาบนรถกับเขาเลย
กดไลค์กดแชร์กับสาวซิ้มนี่นะจ้าเป็นกำลังใจให้สาวซิ้มต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ในตอนนี้ มีเพียงตัวเขา กับ